กุศล และกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์ที่ 21 เมษายน ถึง 31 ธันวาคม พุทธเผยแผ่ งานพระธรรมทูตในต่างประเทศจากมหาเถรสมาคม ที่ไปปฏิบัติศาสนกิจในฐานะเป็นพระธรรมทูตในสี่ทวีป ได้มาปรึกษาจิตโต กรรมการมหาเถรสมาคม นอกจากนั้นแล้ว
กราบนมัสการเจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ พระเถรานุเถระ พระธรรมทูตไทยจากประเทศต่างๆทั้ง 4 ทวีป ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันมีความปลื้มปิติและเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเปิดการประชุมเสวนาวิชาการพระธรรมทูตไทย 4 ทวีป ณ วาระอันเป็นมหามงคลยิ่ง เนื่องในโอกาสแห่งการฉลองพระชันษา 100 ปี ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ในมหามงคลสมัยพิเศษนี้ รัฐบาลในนามของพุทธศาสนิกชนไทยทุกหมู่เหล่า ก็ได้ดำเนินการจัดงานฉลองพระชันษา 100 ปีขึ้น เพื่อเผยแพร่พระประวัติ พระศาสนกิจ และพระเกียรติคุณของพระองค์ ในฐานะองค์พระประมุขคณะสงฆ์ไทยอย่างสมพระเกียรติทุกประการค่ะ และจากการที่ประเทศไทยได้รับการยอมรับให้เป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาของโลก และองค์การสหประชาชาติก็ได้กำหนดให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของพุทธศาสนิกชนทั่วโลก เพราะว่าเป็นวันที่พระเจ้าประสูติตรัสรู้และเสด็จดับขันธปรินิพพาน ทั้งหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้สอนให้มีเมตตาธรรม ขันติธรรมต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพื่อให้เกิดสันติสุขในสังคมโลกอันเป็นแนวทางสูงสุดของสหประชาชาติ จึงถือได้ว่าพระพุทธศาสนามีความสำคัญในระดับสากลอย่างแท้จริง สำหรับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและการสืบทอดหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในฐานะของพระธรรมทูตสายต่างประเทศนั้น ถือเป็นภารกิจที่สำคัญและมีเกียรติอย่างสูง เพราะต้องเป็นผู้ที่มีทั้งความรู้ทางโลกและทางธรรมอย่างเป็นอย่างดี และเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีศีลาจารวัตรอย่างงดงาม เพื่อให้มีความพร้อมทุกด้านในการถ่ายทอดหลักธรรมและหลักปฏิบัติ ให้พุทธศาสนิกชนได้รับรู้และเข้าใจในคำสอนที่ถูกต้อง และสามารถที่จะน้อมนำหลักพุทธธรรมไปปฏิบัติไใช้ในการดำเนินชีวิต ซึ่งรัฐบาลได้มอบหมายสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ ให้ถวายสนองภารกิจของคณะสงฆ์ในส่วนของพระธรรมทูตสายต่างประเทศ และพร้อมที่จะรับทราบปัญหาอุปสรรคและแนวทางแก้ไขจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างความพร้อมให้แก่พระธรรมทูตที่จะออกไปประกาศและเผยแผ่หลักธรรมอันประเสริฐในต่างประเทศ ดิฉันมีความเชื่อมั่นว่าในศักยภาพของพระธรรมทูตและความเคารพศรัทธาในคุณธรรม ความรู้ความสามารถ ที่พระคุณเจ้าได้ศึกษาปฏิบัติบำเพ็ญมาดีแล้วนั้นจะสามารถปฏิบัติศาสนกิจในฐานะทูตแห่งธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บรรลุตามพุทธปณิธาน และสำหรับการประชุมครั้งนี้จะได้ร่วมกันในการหาข้อสรุปและแนวทาง เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ในการสืบทอดคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้แผ่ขยายออกไปในวงกว้าง และสืบสานพระพุทธศาสนาให้เจริญงอกงามต่อไป สุดท้ายนี้ฉันขอเปิดการประชุมเสวนาวิชาการพระธรรมทูตไทย 4 ทวีป เพื่อเทิดพระเกียรติพระเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสแห่งการฉลองพระชันษา 100 ปี ณ บัดนี้ กราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างยิ่งค่ะ